งั้นผมขอพูดนำสักนิดหน่อยนะฮะก่อนที่ อาจจะ เสวนา ระหว่างคุณชเนติพัฒน์และก็พวกเรานะครับ คืออย่างนี้ครับ สังคมทุกสังคมในโลกเนี่ย จะมีปัญหา จริยธรรม ภาคปฏิบัติเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ คราวนี้ปัญหาจริยธรรมที่มันปรากฏในสังคมเนี่ย
Recording in progress.
มัน แบ่งได้สองอย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือ ปัญหาที่ คนส่วนใหญ่หรือแทบจะทั้งหมดทั้งสังคมเห็นตรงกันว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดมีในสังคมนะครับ ปัญหาจริยธรรมแบบนี้แก้ง่ายครับ เพราะถ้าคนทั้งสังคมเห็นตรงกันว่า มันเป็นความชั่วร้ายเนี่ย รัฐซึ่งมีหน้าที่ในการดูแลสังคมนี้ก็สามารถที่จะออกกฎหมาย ปราบปรามห้ามไม่ให้มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสังคมได้นะครับ แต่คราวนี้มันมีปัญหาจริยธรรม อีกแบบหนึ่ง ที่เราเรียกว่ามันเป็นปัญหาจริยธรรมในเชิง ไดเลม่านะครับ ก็คือ มันแบ่งคนในสังคมนี้ออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเห็นด้วยว่า สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นความชั่วร้าย อาจจะเป็นความชั่วร้ายตามศาสนาที่คนเหล่านี้นับถืออยู่ หรือตามมโนธรรมที่คนเหล่านี้มีอยู่ก็ได้นะครับ ดังนั้นคนเหล่านี้เขาก็จะเห็นว่าถ้ารัฐจะออกกฎหมายควบคุม ไม่ให้คนทำสิ่งเหล่านี้ ถ้าใครละเมิดก็จะมีผล ลงโทษตามกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ คราวนี้อีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมองว่า คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ ปัญหาจริยธรรมแบบนี้เนี่ย เขาถูกผลัก ไปสู่ปัญหา เมื่อเขาถูกผลักไปสู่ปัญหาเนี่ย เราก็ควรจะหาทางออกให้กับเขานะครับ คราวนี้ทางออกมันก็ต้องมาจากการชั่งน้ำหนัก แต่ท้ายที่สุดแล้วนี่สมมุติว่าทางออกมันคือ เราเห็นว่าควรที่จะให้คนเหล่านี้ทำบางสิ่งบางอย่าง ที่คนพวกแรกเห็นว่ามันผิดจริยธรรมเนี่ยฝ่ายที่สองเห็นว่าถ้ามีเหตุผลอธิบายเพียงพอ รัฐก็ควรที่จะออกกฎหมาย อนุญาต ให้คนที่ประสบปัญหาจริยธรรมแบบนี้เนี่ย สามารถที่จะใช้ช่องทางตามกฎหมาย เพื่อที่จะ ลดความรุนแรงของปัญหาที่เขาเผชิญอยู่นะครับ ทีนี้ผมคิดว่าตัวอย่างมันก็มี พอสมควรนะครับ เอาตัวอย่างแรกเลยนะฮะเป็นตัวอย่างที่พรรคการเมืองบางพรรคในบ้านเราเวลานี้กำลังรณรงค์อยู่ ก็คือมีคนจำนวนหนึ่งเขาคิดว่าการเป็นคน ที่ให้บริการทางเพศเนี่ย น่าจะเป็นสิ่งที่มัน ถูกกฎหมายได้นะครับ คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นี่มันก้าวหน้า แล้วในโลก ตะวันตกเนี่ย เขาอนุญาตให้คนที่ คิดว่า เขาพร้อมที่จะให้บริการทางเพศนี้ประกอบอาชีพอย่างถูกกฎหมายได้ใช่ไหมครับ แต่แล้ว มันก็มีเว็บไซต์มีอะไรต่อมีอะไรที่ เปิดให้เป็นสถานที่ที่คนที่ให้บริการทางเพศนี้สามารถที่จะทำ เนื้อหา ทำวิดีโอทำอะไรอัปโหลดไปลงเพื่อที่จะ หารายได้นะครับ คราวนี้มันก็มีคนไทยจำนวนหนึ่ง เขาก็ใช้วิธี ที่ว่าเนี่ยก็คือ เขาก็ ทำวิดีโอไปลงที่เว็บไซต์ที่ต่างประเทศซึ่งเนื้อหามันก็คล้ายๆกับ วิดีโอที่ทำโดยคนอื่นๆ ในโลกตะวันตกนะครับ แต่คราวนี้ปรากฏว่ากฎหมายไทยเนี่ย ได้รับการตีความว่าการทำแบบนี้ผิดกฎหมายไงครับ คราวนี้ พรรคการเมืองที่เขาคิดว่านี่คือ ปัญหาความเดือดร้อนของพลเมืองไทย คือคนเราถ้ามีเงินมีทองมีอาชีพการงานปกติดี ก็คงไม่มีใครที่คิดที่จะทำ อาชีพแบบนี้ใช่ไหมครับ ผมยกตัวอย่างไว้ในงานเขียนของผมนะครับว่า อาชีพขายบริการทางเพศกับอาชีพนักมวยเนี่ย คนที่เขามีสตังค์คนที่เกิดมาในครอบครัวชนชั้นกลางที่มีการศึกษาเป็นต้นไป จนถึงชนชั้นสูงเนี่ยไม่มีใครมาเป็นนักมวย ไม่มีใครมาเป็นคนขายบริการทางเพศนะครับ คนขายบริการทางเพศและคนที่ประกอบอาชีพเป็นนักมวย ล้วนแล้วแต่เป็นคนยากจนนะครับ คราวนี้พรรคการเมืองที่เขาเสนอเนี่ย เขาก็คิดว่า มันถึงเวลาแล้วที่รัฐ จะอนุญาต ให้คนไทยสามารถที่จะประกอบอาชีพนี้ได้ใช่ไหมครับ คราวนี้การขายบริการทางเพศนี้นอกจากการทำเนื้อหาเป็นวิดีโอ อัปโหลดไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศนี้ก็ยังหมายถึงการเปิด ขายบริการทางเพศในประเทศด้วย พูดง่ายก็คือมีข้อเสนอว่าอาชีพโสเภณีนี่ควรจะเป็นอาชีพที่ ถูกกฎหมาย ในสังคมไทยด้วยนะฮะ แต่คราวนี้มันก็มีความคิด จากฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยนะฮะ คราวนี้ผมก็คิดว่า สังคมไทยเป็นสังคมที่ พุทธศาสนานี่มีบทบาทในเชิง จริยธรรมในเชิง วัฒนธรรมพอสมควรนะ เราน่าจะคุยกันว่าเรื่องแบบนี้นี่ถ้ามองจากแง่มุมของพุทธศาสนาเนี่ย เราจะเอายังไงใช่ไหมครับ คราวนี้มันมีข้อเสนอของ นักปรัชญาบางคนนะฮะเขาบอกว่าปัญหาสังคมเนี่ยอาจจะแก้ได้ง่ายถ้าเราไม่ใช้จริยศาสตร์ที่มาจากศาสนา แต่ให้ใช้จริยศาสตร์ที่ คิดโดยนักปรัชญา คราวนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้นะ คือผมคิดว่าจริยศาสตร์ที่มาจากศาสนา บางศาสนาเช่นจากพุทธศาสนาเนี่ย มันมีลักษณะใกล้เคียงกับจริยศาสตร์ ที่เสนอโดยนักปรัชญา คือเป็นจริยศาสตร์ที่วางอยู่บนพื้นฐานของเหตุผลเหมือนกัน ดังนั้นการบอกว่า สังคมไทยเราควรจะคิดว่าเราเป็นสังคมแบบโลกโลก ดังนั้นเมื่อเป็นสังคมแบบโลกโลกเนี่ยปัญหาจริยธรรมที่เกิดและเป็นปัญหาของสังคมโลกเนี่ยก็ควรที่จะใช้ความคิดแบบโลกโลก ที่เราเรียกว่าความคิดแบบ secular เนี่ยแก้ไขนะฮะ คราวนี้ผมก็มีคำถามว่าสมมุติเราคิดอย่างนั้นเนี่ยเราจะเอาแนวคิดทางจริยศาสตร์ แบบไหนดีเพื่อที่จะมาแก้ปัญหา ไดเลม่าทางจริยธรรมที่เกิดในสังคมไทย เช่นปัญหาโสเภณี ปัญหาการทำแท้ง ปัญหาการทำการุณยฆาตเป็นต้น แล้วก็คงนึกถึง ปรัชญาสองระบบใช่ไหมครับ อันที่หนึ่งก็คือปรัชญาของจอห์น สจวตมิล ผมคิดว่าถ้าใช้แนวคิดแบบมิลเนี่ยง่ายนะครับ คือแนวคิด ของมิลนี่บอกว่า ถ้าอนุญาตให้ขายบริการทางเพศได้ ถ้าอนุญาตให้ทำแท้งได้ ถ้าอนุญาตให้ทำการุณยฆาตได้ แล้วคนส่วนใหญ่ในสังคมได้ประโยชน์เนี่ย รัฐก็ควรจะอนุญาตใช่ไหมครับ รวมทั้งการเปิดบ่อนการพนันด้วยนะ รวมทั้งที่ท่านพระครูเสนอเรื่องกัญชาเรื่องอะไรนี่นะครับ <laughs> คราวนี้ แต่ในรายละเอียดมันก็น่าคิดนะครับว่า สังคมไทยเราเป็นสังคมพุทธ แล้วเราจะใช้แนวคิดของจอห์น สจวตมิล โดยไม่หารือกับทางพุทธศาสนาเลยหรือไง มันก็มีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็เลยขอพัก แนวคิดของมิลเอาไว้ก่อน แต่แนวคิดนี้ก็เป็นไอเดียง่ายๆนะ ถ้าคนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ก็อนุญาตเลยนะ คราวนี้แนวคิดอันที่สองคือแนวคิดของอิมมานูเอลคานเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคานเวลาให้ วินิจฉัยเรื่องโสเภณีนี่คานจะตอบยังไงฮะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าคานอาจจะบอกว่า ถ้าอาชีพนี้ มันเป็นอาชีพที่พอทำแล้ว คุณเป็นโสเภณีแล้วนี่มันจะเป็นตรา ติดตัวชีวิตคุณตลอดไป คานคงไม่เห็นด้วยนะครับ ไม่เห็นด้วยในแง่ที่ว่ามันเป็นการใช้เพื่อนมนุษย์ เป็น means เพื่อไปหาความสุข โดยเราจ่ายสตังค์ให้กับคนที่เป็น means ของเรา และคนที่เป็น means เนี่ย เมื่อ หมดอาชีพนี้แล้วเนี่ยความเป็น means ยัง ติดตัวอยู่ตลอดเนี่ย มันไม่เหมือนกับเราไป ตัดผมนะฮะ คือเวลาเราไปร้านตัดผมเนี่ย เราก็ใช้ช่างตัดผมเป็นมีนของเราเหมือนกันเป็นเครื่องมือ ในการ ทำให้ผมเรา ได้รับการตัดใช่ไหมครับ แต่การเป็นช่างตัดผมเนี่ยมันไม่ได้มีนัยยะว่าเป็นแล้วนี่มันจะเป็นตราติดตัวตลอดชีวิตเนี่ย วันไหนอยากจะหยุดเป็นช่างตัดผมก็ได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าการขายบริการทางเพศเนี่ย เป็นแล้วดูเหมือนว่าโดยวัฒนธรรมไทยเนี่ย มันจะยังติดตัวอยู่ แล้วเราก็นึกถึงว่า สมมติ ต่อไปถ้าผู้หญิงคนนี้เขา มีลูกแล้วลูกเขาเกิดได้ไปเป็น ผู้บริหารประเทศเป็นนายกรัฐมนตรี มันอาจจะมีพรรคการเมืองซึ่ง ไม่ซื่อตรง ต่อมนุษยธรรม อาจจะไปอภิปรายพาดพิงว่า เขาไม่อยากจะได้นายกรัฐมนตรีซึ่ง เป็นลูกของอดีตโสเภณีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่มันเป็นตัวอย่างซึ่งเราคาดคิดได้ ผมก็เลยคิดว่า แนวคิดของ ค้านในเรื่องนี้นี่มันอาจจะออกมาในทำนองนั้น แต่ว่าผมคิดว่าแนวคิดของค้าน ไม่ชัดเท่ากับแนวคิดของมิลนะครับ แต่ว่าแนวคิดของมิลมันก็มีปัญหาว่า มันอาจจะคิด ตื้นเกินไป ในแง่ว่าถ้าสังคมได้ประโยชน์ ก็เอาเลย ซึ่งมันก็จะมีปัญหาในทางปฏิบัติเหมือนกันนะครับว่าคำว่าสังคมได้ประโยชน์นี่คือใครนะครับ ปกติเวลาที่กฎหมายไทยอนุญาตแล้วเราบอกว่าสังคมได้ประโยชน์เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์มักจะเป็นนายทุนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ ซึ่งมันจะทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นในสังคมนะครับ เช่นอนุญาตให้เปิดบ่อน ได้ตามกฎหมายเนี่ย มันก็จะมีคนซึ่งได้ประโยชน์จาก การเปิดบ่อน ซึ่งก็คือนายทุนซึ่งก็มีเงินเยอะ เขาก็จะเป็นคนตัวตั้งตัวตีในการเปิดบ่อน บ่อนก็จะคล้ายๆกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เปิดทั่วทุกหัวระแหง แต่แล้วคนที่เป็นเหยื่อก็คือคนที่เป็นชาวบ้านธรรมดาก็เข้าไปเล่น คนที่รวยก็คือเจ้าของบ่อนนะครับ คนที่ไม่ได้รับประโยชน์ก็คือชาวบ้านทั่วไป แต่เราก็อาจจะบอกว่านี่คือการที่คนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์ ซึ่งในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่นะครับ ทีนี้ผมก็เลยเสนอไปในงานเขียนผมว่า วิธีคิดแบบ secular คือคิดแบบจริยธรรมโลกโลกนี่ มันก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าลองฟัง แนวคิดของพุทธศาสนาดูน่าจะดี เพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยเวลาให้ ความคิดเห็นทางด้านจริยธรรมเนี่ย จะมีเหตุผลประกอบเสมอนะครับ คราวนี้ในหนังสือนี่ผมเสนออย่างนี้ครับ ผมเสนอว่าปัญหาจริยธรรมที่เกิดในสังคมเนี่ย เรามองได้2ระดับ ระดับที่1นี่ผมเรียกว่าระดับปัญหาจริยธรรมที่เกิดกับบุคคลนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่งตั้งท้อง ผู้หญิงคนนี้มีสามีแล้วนะครับตั้งท้อง ในระหว่างที่ตั้งท้องสามีก็เกิดตายกระทันหันอย่างเงี้ย แล้วคนที่หาเลี้ยงครอบครัวก็คือสามี ผู้หญิงคนนี้เขาก็คิดว่าเขาไม่มีอาชีพเขาเกรงว่าถ้าคลอดลูกออกมาแล้วเนี่ย แม่ที่ไม่มีอาชีพเนี่ยอาจจะไม่มีปัญญาเลี้ยงลูก เธอก็อยากจะทำแท้งไง แต่ปัญหานี้มันเป็นปัญหาไดเลม่า ของบุคคลนะครับส่วนหนึ่งเธออยากทำแท้งส่วนหนึ่ง เธอซึ่งไปวัดก็รู้ว่าการทำแท้งนี่เป็นสิ่งที่พุทธศาสนา อาจจะ ไม่เห็นด้วยมันก็เกิด ความขัดแย้งในใจว่าทำหรือไม่ทำดีนะฮะ คราวนี้ปัญหาจริยธรรมอีกแบบหนึ่งมันเป็นปัญหาจริยธรรม ในระดับ สังคมนะครับ หมายความว่า เวลาที่เราพบว่าคนในสังคมมีปัญหาทางด้านจริยธรรมเช่นมีผู้หญิงจำนวนหนึ่ง ในสังคมไทยตัวเลขสูงพอสมควรนะครับในสมัยที่ผมเขียนหนังสือเล่มที่คุณเชเนติพัฒน์อ่านอยู่เนี่ยข้อมูลสมัยนั้น การทำแท้ง ตัวเลข สูงทีเดียวผมลืมไปแล้วนะณเวลานี้ผมคิดว่าตัวเลขก็ คงใกล้เคียงกันเพราะว่าจำนวนพลเมือง ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากมายนักนะฮะ แต่ว่าสมัยนั้นนี่ตัวเลขมันก็ ดิ้นไปดิ้นมาอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ได้จากทางการแต่ถ้าเป็นตัวเลขของเอกชน ที่เขาศึกษาเรื่องสิทธิของหญิงเนี่ยตัวเลขมันก็จะสูงอยู่ประมาณ 3-4 เท่านะครับ ตัวเลขหลักก็เป็นหลักแสนนะเอางี้ก็แล้วกันนะครับ คราวนี้ ปัญหาจริยธรรมแบบนี้ถ้าเราคิดว่าสมมุตินะ แต่ละปี มีหญิงไทยทำแท้งประมาณ 500,000 ราย แล้วคนเหล่านี้เนี่ย เนื่องจากการทำแท้ง มันเป็นการกระทำที่มันผิดกฎหมาย คนที่ ตั้งท้องแล้วเป็นคนยากจน ก็ไม่สามารถที่จะไปทำแท้งในโรงพยาบาลที่ดีๆได้ ก็จะถูกผลักให้ไปทำแท้งกับหมอเถื่อน มันก็มีตัวเลขที่บอกว่าผู้หญิงไทยที่เสียชีวิตเพราะการไปทำแท้งเถื่อนเนี่ยตัวเลขมันก็สูงพอสมควรนะครับถ้าเราคิดว่าเขาเป็นพลเมืองไทยยังไงเราก็ต้องช่วยแก้ปัญหาเนี่ย มันก็ต้องคิดในเชิงสังคมว่าเอ๊ะตกลงเราจะอนุญาตให้มีการทำแท้งได้หรือไม่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมแบ่งจริยธรรมออกเป็น2แบบ คือจริยธรรมเชิงสังคมกับ จริยธรรมเชิงปัจเจกบุคคล แล้วข้อเสนอของผมก็คือว่า ในแง่จริยธรรมเชิงสังคมเนี่ยมันมีตัวอย่างก่อนหน้านี้นะครับ ที่สังคมไทยคือสังคมพุทธเนี่ย เราบอกว่าของบางอย่าง มันเป็นเรื่องไม่ดีในเรื่องส่วนตัวได้แต่ในทางสังคมเราจะไม่ห้ามนะครับ เช่น รัฐบาลไทยนี่เป็นเจ้าของ โรงกลั่นเหล้าเลยสมัยหนึ่งใช่ไหมครับ รัฐบาลไทยนี่เป็นเจ้าของโรงงานยาสูบเลย การสูบบุหรี่ การ ผลิตเหล้าเนี่ยมันขัดแย้งกับศีลข้อที่5อยู่แล้ว แต่ว่ารัฐบาลไทยก็ ดำเนินการเองเลยนะครับ หรือ การเล่นหวยเนี่ยมันก็เป็นอบายมุขใช่ไหมครับ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าการพนันนี่เป็นอบายมุข รัฐบาลก็ทราบนะครับ แต่ว่ารัฐบาลก็คิดว่า ห้ามเขาก็เล่น ดังนั้น ทำยังไงจึงจะทำให้การเล่นของเขาซึ่งห้ามยังไงเขาก็ยังเล่นอยู่เนี่ยรัฐได้ประโยชน์ รัฐก็เลยขายหวยซะเองนะครับ คราวนี้ผมก็คิดว่าอันนี้มันเป็นวิธีคิดของ สังคมไทยของรัฐไทยมาก่อนหน้านี้แล้ว และผมคิดว่า ในแง่หนึ่งมันก็อธิบายได้นะครับ คือถ้าเป็นชาวพุทธที่ ปฏิบัติธรรม พอสมควรเนี่ย เขาก็จะไม่กินเหล้า ใช่ไหมครับ ดังนั้นต่อให้รัฐบาล ผลิต เหล้าขาย ชาวพุทธที่เขาเป็นชาวพุทธที่ปฏิบัติธรรมพอสมควรเขาก็จะไม่ซื้อเหล้ากินอยู่แล้ว เหมือนกันครับ สมมุติเราคิดว่าอาชีพโสเภณีเนี่ย ถ้ามันมี หลักฐานเพียงพอว่าต่อให้มีกฎหมายห้ามเอาผิด ก็ยังมีหญิงไทยจำนวน พอสมควรหลักเป็นแสนนะครับ 5-6 แสนเนี่ย ก็ยังประกอบอาชีพนี้อยู่เนี่ย มันก็เป็นปัญหาเดียวกับเรื่องหวยก็คือ ในเมื่อห้ามเขาก็ยังทำ ก็น่าคิดว่าทำยังไง รัฐจึงจะได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าอนุญาตให้ถูกกฎหมาย แล้วควบคุมให้ดี ในแง่ที่จะทำให้ผู้หญิงเหล่านี้ได้รับการปกป้อง ในแง่ของสิทธิที่จะมีรายได้ที่อธิบายได้ คือถ้ามันถูกกฎหมายแล้วเนี่ยโอกาสที่รัฐจะเข้าไปเพื่อที่จะดู ให้เกิดความยุติธรรมในแง่การ แบ่งสรรรายได้ ของผู้ที่เกี่ยวข้องในอาชีพการขายบริการทางเพศนี่มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ข้อเสนอของผมที่อยู่ในหนังสือเล่มนั้นก็คือ การทำแท้ง ก็ดีอาชีพโสเภณีก็ดี การทำการุณยฆาตก็ดีเนี่ย มันมีบางแบบซึ่งผมคิดว่า รัฐสมควรที่จะ อนุญาตนะครับ คราวนี้ พอคิดอย่างนี้มันก็จะมีปัญหาว่า เอ๊ะมันแปลว่า ประเทศไทยเรานี่เราเปิด เสรีในแง่ที่ว่าแม้ขนาดสิ่งที่ผิดกับหลักศาสนาเรายังอนุญาตเลยคำอธิบายของผมก็คือว่า เราเปิดในแง่สังคมนะครับ แต่ว่าในทางจริยธรรมนี่เราก็ยังอธิบายอยู่นะครับว่า ใครทำคนนั้นต้องรับผิดชอบเป็นส่วนตัว คนชาวพุทธที่ไปเล่นการพนันเนี่ยเราก็ถือว่าคุณก็เกิดกลัวกับอบายมุข คุณก็ต้องรับผิดชอบเอง ผู้หญิงที่ตัดสินใจทำแท้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าการทำแท้งมันเป็นบาป คนที่ทำแท้งก็ควรจะรู้ว่าตัวเองต้องรับผิดชอบในเรื่องบาปนั้น คือเราโยนภาระความรับผิดชอบทางด้านจริยธรรมนี่ไปที่เรื่องส่วนตัว โดยที่ศาสนานี่ยังคงคำสอนแบบเดิมเอาไว้อยู่ แต่ว่า ในเชิงสังคมเนี่ยการที่มีกฎหมายอนุญาต สำหรับคนที่เขาคิดว่า เขาไม่พร้อมที่จะเป็นคนมีศีลธรรม ผมคิดว่าข้อคิดอันนี้นี่เป็นข้อคิดอันหนึ่งของพระพุทธศาสนานะครับ ถ้าคนคนนั้นยังไม่พร้อมที่จะเป็นคนมีศีลธรรมส่วนตัว แล้วมีคำอธิบายว่าเขามีความจำเป็น ทางด้านชีวิตเขาเพียงพอเนี่ย สังคมพุทธก็ควรจะเป็นสังคมที่เปิดกว้างนะฮะ ดังนั้นกฎหมายที่อนุญาตให้มีอาชีพขายบริการทางเพศได้ ทำแท้งได้ ทำการุญยฆาตได้นี่ มันเหมือนกับ ผมเทียบในหนังสือว่ามันเหมือนกับเราอยู่ในโรงหนังนะฮะ คือเราไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในโรงหนังเนี่ยแต่ละคนนี่มีปัญหาส่วนตัวยังไงบ้าง โรงหนังที่ดีนี่ควรจะเปิดประตูเอาไว้ ถ้าหนังฉายไปแล้วคนบางคนเขารู้สึกเบื่อหรือเขาป่วยเขาควรจะมีประตูออก นะครับ โรงหนังที่ไม่ดีคือโรงหนังที่พอฉายเสร็จแล้วนี่ปิดประตูเลยออกไม่ได้นะครับ ดังนั้นกฎหมายที่อนุญาตให้มีสิ่งเหล่านี้นี่ผมเทียบว่ามันเหมือนกับโรงหนังนะฮะ ใครมีปัญหา จะไปโรงพยาบาลก็ออกจากโรงหนังได้ส่วนใคร ยังมีความรู้สึกสนุกกับการดูหนังอยู่ก็ดูต่อจนจบนะครับดังนั้นการมีกฎหมายอนุญาตนี่ มันแปลว่าอนุญาตสำหรับคนที่มีความจำเป็นไงฮะ นะครับ มันไม่ได้แปลว่าสนับสนุนนะครับมันแปลว่า เปิดทางให้สำหรับคนที่มีความจำเป็น และความจำเป็นที่ว่านี้หลักจริยศาสตร์เชิงบุคคล ก็ยังอธิบายหนักแน่นอยู่ว่ามันเป็นบาปส่วนตัวนะ คุณต้องรับผิดชอบเองนะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าต่อให้มีกฎหมายอนุญาตให้ทำแท้งได้ ครอบครัวพุทธบางครอบครัวที่ เขาคิดรอบคอบแล้วก็อาจจะไม่ทำก็ได้ นะครับ แต่บางครอบครัวคิดรอบคอบแล้วมันไม่ไหวอะ สามีตกงานแล้วระหว่างนี้ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะได้งานเนี่ย อาจจะจำเป็น หรือผู้หญิง เด็กวัยรุ่นที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เรียนมหาวิทยาลัยอยู่อย่างนี้ ตั้งท้อง ก็ ก็อาจจะ เรียนหนังสือลำบากอย่างนี้ใช่ไหมครับ กฎหมายอนุญาตแล้วเปิดช่องให้กับกรณีแบบนี้ ไม่ใช่สนับสนุนแต่ว่าอนุญาตสำหรับคนที่จำเป็นผมว่าหลักคิดแบบนี้มันเป็นหลัก ของพุทธศาสนาซึ่งผม ไม่ได้ดึงมาจากคำสอนอันใดอันหนึ่งโดยเฉพาะนะ แต่ว่าผมพิจารณาโดยภาพรวมว่าวัฒนธรรมพุทธเป็นวัฒนธรรมแบบนี้ นี่คือข้อเสนอกว้างๆนะครับแต่แล้วเดี๋ยวเราจะอภิปรายกันนะ ขอเท่านี้ก่อนนะครับ